สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับจากคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมครับมาชมผลงานเจ้าหมูทองครับนี่ นี่ครับ ผลงานเจ้าหมูทองครับ เป็นเพศเมียครับนี่ นี่ครับนี่แม่เขานะครับนี่เป็นลูก เป็นลูกเพศเมียนะครับนี่ ตัวนี้ก็ทับหมูทองไปแล้วนะครับ เป็นลูกผสมบ้านๆนี่ครับผลงานเจ้าหมูทอง นี่เพศเมียครับ เกิดจากแม่ไทย ไทยลูกผสมครับ นี่ครับสวยครับ ดูครับ สวยงาม นี่ครับตัวผู้นี่ก็เหมือนกัน นี่ครับ นี่ก็เป็นตัวผู้ครับ นี่ก็เป็นโลกเจ้าหมูทองเหมือนกันนะครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับแม่โลกนี่นะครับ ผลงานเจ้าหมูทอง ดูครับแข้งขากันให้โลกเนาะ สวยสวยมากครับ ดูครับ อันนี้ผสมหมูทองไว้แล้วดูผลงานเขาแข้งขา แม่โลกนี่นะครับ ดูครับ นี่เป็นแม่ ไทยพื้นบ้านครับดูครับ ผสมหมูทองไว้ในวันเดียวกันนะครับนี่ นี่ครับ สวยงามครับ นี่ครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มด้วยครับจากคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ